สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พบเจอกับน้องเอมมี่นะคะเอมมี่ก็อัปเดตรถยนต์ 7 ที่นั่งเข้าใหม่ให้ชมอีกเช่นเคย แล้ววันนี้นะคะอัปเดตเป็นรถ Isuzu Mux 3.0 The onyx ค่ะ รถปี 2020 เลขไมล์แค่ 40,000 กว่าโลค่ะนะคะคันนี้นะเป็นตัว 3.0 ด้วยเครื่องยนต์แรงเลยนะคะ ราคา 839,000 บาทนะคะฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนเพียงเดือนละ 14,000 บาทตลอดสัญญาค่ะนะคะสำหรับใครท่านใดสนใจ อยากเป็นเจ้าของนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปค่ะ คันนี้นะคะฟรีดาวน์ได้เลยนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.49%นะคะ 2.49%เท่านั้นเริ่มต้นนะ ได้ทุกอาชีพเลยขอแค่ลูกค้าประวัติเครดิตดี ประวัติเครดิตปกติ ไม่มีแบล็คลิสต์บูโร ก็รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะคะ รายได้ขอ 2 เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบได้เลย คุณพี่จ๋าไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมรายได้ให้ยุ่งยากเลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศทุกจังหวัดค่ะสำหรับตัวนี้นะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ที่เพชรยนต์นะ และแจ้งเลยว่าเป็นรถที่เดิมโรงงานค่ะนะแล้วรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยพี่ book service ศูนย์เข้าศูนย์ตลอดการใช้งานนะไมล์แท้แน่นอนค่ะพี่ไมล์ไม่ถึง 50,000 โลนะไมล์แค่ 40,000 กว่าเท่านั้นเองค่ะ มาเดี๋ยวเรามาไล่ชมรายละเอียดรอบคันกันเลยนะ เราเริ่มจากด้านหน้ากันเลยค่ะพี่สำหรับตัวด้านหน้า นี่เลยพี่ไฟหน้าได้เป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์ มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ค่ะ แล้วก็มีไฟ LED นะคะโคมไฟคู่หน้าสภาพสวยๆเลยพี่ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่มีรอยเหลืองนะคะไม่มีรอยร้าว น้ำไม่รั่วซึมแน่นอนนะคะถัดลงมาด้านล่างค่ะ ติดตั้งตัดหมอกให้เรียบร้อยจากโรงงานนะสำหรับตัว The onyx นะคะกระจังหน้านี่จะไม่ได้เป็นโครเมียมนะ จะเป็นตัวกระจังหน้ารมดำสวยๆนะคะเข้ากับสีรถสีดำนะ สวยงามมากๆคันนี้ ตัวรถสีดำนะสำหรับใครที่ชอบความดุความเข้มนะ ต้องให้สีดำจริงๆนะ สวยลงตัวมากๆขับปุ๊บดูดีมีภูมิฐานแน่นอนสำหรับตัวนี้ค่ะสำหรับตัวล้อแม็กนะคะคันนี้เป็นแม็กอัลลอยนะแม็กอัลลอยสวยๆเลยพี่แม็กไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินแม็กไม่มีรอยแตกร้าวแม็กไม่เคยซ่อมค่ะพี่ มาพร้อมกับตัวยางยี่ห้อ Bridgestone นะคะยางเป็นยางติดรถนะปี 2020 ยางนี้เสื่อมสภาพแล้วนะเดี๋ยวเอมมี่จัดยางให้ใหม่4เส้นสวยๆเลยค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ นี่เลยสีสวยๆนะรถไม่เคยกลับสีมา ไม่เคยสาดสีสีเท่ากันทุกชิ้นส่วนค่ะพี่นะคะ ตัวกระจกมองข้างสีดำนะ สีเดียวกับทางตัวรถพับปรับเก็บไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว ติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยรอบคันค่ะพี่ฟิล์มนะประมาณ 60-80 รอบคันนะคะ สวยๆ เป็น private ส่วนตัวมากๆ แล้วก็ตัวกันสาดค่ะพี่เป็นกันสาดตรงรุ่นเลยของ Isuzu Mux นะคะ เป็นกันสาดตรงรุ่นนะด้ามเปิดประตูนี่เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีกันรอยมาให้เรียบร้อย สำหรับภายในนะคะ ก็สวยงามไม่แพ้ด้านนอกค่ะพี่ ภายในเดี๋ยวเราไล่จากแผงประตูนะ ประตูนี้ก็คือจะเป็นคุมโทนดำเหมือนกันทั้งหมดเลยพี่นะคะ ตกแต่งด้วยหนังสีดำเดินด้ายสีขาวก็สวยๆลงตัวนะคะ แล้วก็กระจกปรับระบบไฟฟ้า 4 บาน คนขับ 1 บาน ปรับระบบออโต้ ระบบ central lock นะ ส่วนตัวกระจกมองข้างพับปรับเกิดไฟฟ้าจะอยู่ด้านขวาพวงมาลัยค่ะ คันนี้นะคะพวงมาลัยนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะ เป็นพวงมาลัยหนังเดิมของ Isuzu สำหรับตัว 3.0 นะคะ ก็มีตัว Paddle Shift และ Cruise Control นะ ขออนุญาตขึ้นด้านในนะคะ สตาร์ทให้ดูกัน อึ๊บ เหยียบเบรกค่ะ นี่ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ แสดงผลดิจิตอลค่ะพี่ หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลนะคันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แล้วก็นี่เลยตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ touch screen นะ touch screen มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ มีกล้องถอยนะ กล้องถอยหลังก็สวยงามกะระยะได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลค่ะ นี่เลขไมล์ เห็นไหมคะ เลขไมล์58,000นะ ไมล์58,400 กิโล ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบได้เลยพี่สวยๆ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ระบบอัตโนมัติค่ะนะคะ เกียร์อัตโนมัตินะ สภาพภายในก็ถือว่าสวยงามนะคะ รถไม่มีประวัติชนหนักมานะคะ รถเดิมๆโรงงาน กระจกมองหลังนี่เป็นกระจกตัดแสงนะคะ มีกล้องบันทึกหน้าให้เรียบร้อยนะ สำหรับตัวนี้กุญแจเป็น smart keyless นี่ค่ะ ใครหารถสวยๆอยู่นะ แนะนำคันนี้เลยค่ะพี่ Isuzu Mux ได้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 สำหรับใครที่ไม่เหมาะ ไม่อยากได้เป็น 1.9 3.0 เลยพี่ตัวเบาะเป็นเบาะหนังคู่หน้าปรับไฟฟ้าค่ะพี่เบาะหนังเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ หนังสีดำนะ เดินด้ายสีขาวสวยๆเบาะเป็นเบาะของ Coolmax คู่หน้านะคะเบาะนี้ไม่กักเก็บความร้อนนะแผ่แต่รังสีความเย็นออกมาก็ถือว่าดีเลยค่ะ เหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยเรานะคะ โครงสร้างกันหน่อยค่ะพี่นะ โครงสร้างนี้เลยนะน็อตขอบประตูพวกนี้เดิมๆโรงงานน็อตสวยๆเลยค่ะนะคะแต่ละชิ้นส่วนแต่ละจุดก็คือไม่มีประวัติการแกะการถอดมาไม่เคยเปลี่ยนนี่กลอนประตูรอยแต้มสีรอย mark จากโรงงานยังคงสภาพเดิมนะแล้วก็มีการบอกเปอร์เซ็นต์ยางหน้ายางหลังนะหน้า35หลัง35ค่ะ สวยๆค่ะพี่คันนี้แล้วก็รถนะคะคันนี้นะอยู่ที่มีนบุรีค่ะกรุงเทพเผื่อใครท่านใดสะดวกสนใจมาชมรถตัวจริงมาลองขับก็มาหาเอมมี่ได้เลยที่มีนบุรีกรุงเทพค่ะ สำหรับเบาะที่นั่งแถวกลางนะคะ นี่เลยตัวเบาะก็เบาะพับได้นะคะ เบาะแบ่งเป็น 40-60 เนาะ ก็ดึงขึ้น นะคะ ดึงขึ้นก็ แล้วก็มีตัวปลั๊กที่เสียบปลั๊กไฟบ้านให้นะคะ2ตำแหน่ง ไม่พอค่ะนะคะ มีจอกลางให้ด้วยค่ะพี่นะ มีจอกลางตกแต่ง ใช้งานได้จริง ใช้งานได้จริงเลยสำหรับตัวนี้ นี่ค่ะ บ้านใดมีลูกมีเด็กนะเดินทางไกลๆ ถือว่าสบายเลยนะ เหมือนกับอยู่ที่บ้าน ดูทีวี ดู YouTube ดู Netflix ดูการ์ตูนอะไรพวกนี้ได้หมดเลย นะคะก็ถือว่าโอเค นะคะ ถือว่าโอเคตอบโจทย์ สำหรับตัวด้านหลังนะคะ ตัวด้านหลังก็นี่เลย ตัวไฟท้ายเป็นLED นะคะ ไฟท้าย LED ถือว่าสวยงามนะคันนี้นะคะ เหมาะสำหรับรถท่านใดที่อยากได้นะคะ เหมาะสำหรับรถใครท่านใดที่อยากได้เครื่องยนต์ 3,000 นะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่ ราคาเนี่ย 849,000 บาทนะ ราคา 849,000 บาทเท่านั้น สภาพนี้ถือว่าสวยนะคะ สวยงาม ไมล์น้อยค่ะพี่ ไมล์แค่ 50,000 โล ไมล์แค่ 50,000 โลเท่านั้นเองคันนี้ รถไม่เคยผ่านการจมน้ำนะคะ ไม่เคยผ่านพลิกคว่ำมา รับประกันได้ เบาะที่นั่งนะคะ พับเรียบได้เลยพี่ปูปิกนิก ใครสายแคมปิ้งสายเดินทางตอบโจทย์เลยสำหรับตัวนี้นะคะ กว้าง แล้วก็ตัวโครงสร้างให้ดูกันค่ะพี่ โครงสร้างเดิมๆสวยๆนะ โครงสร้างเดิมๆสวยๆนะน็อตไม่มีร่องรอยขยับค่ะ ไม่เคยโดนแกะ ไม่เคยโดนถอดมา โครงสร้างนิ่งๆกริบๆสำหรับตัวนี้ เครื่องยนต์ 3.0 นะ ใครสายเดินทางสายท่องเที่ยวนะคะ อยากได้เครื่องยนต์ 3 เครื่องยนต์ใหญ่ดีกว่านะ ตัวนี้เครื่องยนต์ใหญ่สุดแล้วสำหรับตัว Isuzu สวยๆเลย เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่นะ แล้วก็แถมตัวประกันเครื่องเกียร์เข้าศูนย์ให้อีก 1 ปี นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เบาะหนังสวยๆ สภาพเดิมๆ ถือว่าสวยงามนะคันนี้ ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ คันนี้นะจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 14,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ผ่อนไม่แพงนะ 14,000 กว่าบาทตลอดสัญญา แอร์เย็นมากๆ สภาพตัวรถสวยงาม เห็นไหมคะ เยอะๆนะ มีที่ขนที่เก็บสัมภาระกระจุกกระจิกคือเยอะเลย มีรีโมท คู่มือต่างๆทุกอย่างยังคงสภาพเดิม สวยใช้งานได้จริง นี่ค่ะ เหมาะกับเป็นรถครอบครัว ใครอยากเปลี่ยนอยากนำรถเก่ามาแลกมาเทิร์นก็ได้หมดเลยนะคะ อยากนำรถเก่ามาแลกมาเทิร์นก็ได้หมดเลยนะ สวยๆ มาลองชมรถตัวจริงได้นะจ๊ะพี่จ๋าที่เพชรยนต์มาลองดูมาลองขับได้เลยที่บริษัทค่ะพี่ ตัวนี้ 849,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 14,000 เท่านั้นเองไปเดี๋ยวมีพาชมเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3.0 นะ เครื่องยนต์ใหญ่เลยนะคะ DDI Blue Power พละกำลังนี้ให้มา 200 แรงม้าได้นะตัวนี้นะ ขับได้สบายๆ เดินทางไกลได้สบายๆเลยนะคะสำหรับบางคนที่ไม่ชอบ 1.9 ที่ว่าอืดแต่รัก Isuzu ก็เอาเป็น 3.0 เลยค่ะพี่จบกว่านะคะขนของขนคนขนสัมภาระได้เยอะๆแรงพละกำลังแรงเหลือเลยคันนี้นะ ให้ดูโครงสร้างกันหน่อยนี่ฝากระโปรง เดิมๆเลยค่ะพี่นะน็อตไม่มีขยับตัวเม็ดอาร์คพวกอะไรพวกนี้คือสวยงามกริบเลย นี่ค่ะเห็นไหมคะ เดิมๆสวยๆดูอีกฝั่งหนึ่งนะสำหรับอีกฝั่งหนึ่งก็นี่ค่ะไม่เคยแกะไม่เคยถอด โครงสร้างเนียบๆเลยตัวนี้ เห็นไหมคะนี่รอย mark รอยแต้มสีทางโรงงานยังคงสภาพเดิมอยู่เลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนเครื่องไม่เคยถูกการยามถูกการผ่าถูกการแกะมาแน่นอนค่ะพี่สามารถตรวจสอบเล่มจริงได้นะสายพานนิ่งๆกิ๊บๆพัดลมนิ่งๆกิ๊บๆเลยตัวนี้ ดูอีกที สำหรับตัวคานนะคะคานด้านหน้าพี่ดูคานด้านหน้าคานด้านหน้าสวยๆดีๆนะคานด้านหน้าสวยๆ นี่ค่ะ สวยๆเลย เห็นไหมคะ ใหม่เอี่ยมไม่มีร่องรอยสนิมไม่เคยชนหนักนะคะไม่มีร่องรอยสนิมไม่เคยชนหนักนะโครงสร้างเนียนๆกิ๊บๆตัวนี้ นี่ค่ะพี่ นะสวยๆใครสนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะก็ติดต่อสอบถามเอมมี่ได้นะคะติดต่อสอบถามเอมมี่ได้ดูแผ่นเพจ เดิมๆฝากระโปรงเดิมๆโรงงานค่ะพี่นะฝากระโปรงก็เดิมๆโรงงานนะรอยซีลรอยเม็ดอาร์คพวกนี้สวยงาม นี่ค่ะ แผ่นกันความร้อนมาในสภาพสวยงามสมบูรณ์โอเคเลยไม่เคยจมน้ำแน่นอนนะคะ บางคนกลัวนะบางคนกลัวเข้าใจได้นะคะแต่ที่เพชรยนต์เราคัดรถเข้ามาจริงๆค่ะพี่รับรถไปตรวจพบเจอนะคะรถพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกองมาตัดต่อตัดแต่งเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะสำหรับรถของเรา นะคะใครสนใจคันนี้รีบติดต่อได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วนะสนใจอยากเป็นเจ้าของรถ Isuzu Mux 3.0 The onyx ค่ะรถปี 2020 เลขไมล์ 50,000 โลเท่านั้นราคา 849,000 บาทนะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 14,000 บาทตลอดสัญญานะคะสำหรับท่านใดสนใจติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะรีบซื้อได้เลยนะดอกเบี้ยเริ่มต้นเดือนนี้ 2.49% เท่านั้นดอกเบี้ยถูกที่สุดเลยนะคะสำหรับรถยนต์มือสองนะสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะหรือ ทักไลน์มาได้เลย add ไลน์เบอร์โทรได้นะคะ add ไลน์ได้ขอ location ร้านนะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตรถยนต์ให้ชมอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ